อัสสลามุอะลัยกุมครับผม มายากีมันปูเตะครับจากจังหวัดยะลาได้รับแพ็กเกจดีๆจาก iBank สาขาบันนังสตาครับผมโครงการนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของผมเพราะว่าทางสถานที่ทำงานของผมก็คือโรงเรียนคัมภีร์วิทยามีสหกรณ์เพื่อจะได้ช่วยเหลือบุคลากรที่ทำงานทางโรงเรียนและก็ทางโรงเรียนก็มีสมาชิกเยอะแล้วก็ทุนหมุนเวียนค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ไปฝากไว้กับธนาคารไอแบงก์แล้วก็หยิบฉลากได้ในนามของโรงเรียนหรือสถานที่ทำงานของผม แล้วก็ทางโรงเรียนมาหยิบฉลากอีกทีหนึ่งทำให้ผมได้โอกาสในครั้งนี้ครับผมพอทราบว่าได้รับสิทธิ์นี้คือเมกะสำหรับผมแล้วเป็นสิ่งที่ผมดูอามาตลอดเพราะฉะนั้นวันแรกที่ทางโรงเรียนประกาศว่าเป็นชื่อของผมผมน้ำตาแตกแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนผมถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่สิ่งหนึ่งในชีวิตผมครับผม ไอแบงก์เป็นธนาคารอิสลามไอแบงก์เป็นประตูสู่การช่วยเหลือ ทางไอแบงก์มีโครงการดีๆอย่างนี้อยากขอเชิญชวน พี่น้องหรือองค์กรที่มีสหกรณ์เป็นของตัวเองมาร่วมลงทุนมาเป็นสมาชิกกับไอแบงก์ครับผม